ใหม่แพนทีนทรีทเมนต์ช็อตผสานคอลลาเจนสูตรเข้มข้นฟื้นบำรุงเส้นผมตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
คิดถึงคิดถึงเหมือนกันนะครับ สวัสดีหนึ่งพันห้าร้อยคนดูนะครับเออฟิลเตอร์นี้สวย ไม่เอาฟิลเตอร์อย่างเดียวเลยเหรอไม่ใช่คนเหรอ สวัสดีครับทุกคนนี่เสื้อแบรนด์เปอร์เกตมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมงานทยอยจะส่งให้แล้วนะครับ เสื้อแบรนด์เปอร์เกตมาแล้วสวยมาก เอาเดี๋ยวจะส่งให้พรุ่งนี้นะครับทุกคนสำหรับคนที่สั่งเอาไว้นะครับคนที่ไม่ได้สั่งไว้ก็ไม่ทันแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับผม ดีค่ะสุดหล่อสวัสดีครับนึกว่าเปอร์ไปไลฟ์แล้ว นี่ไงมาไลฟ์แล้วนี่ แนะนำหน่อยแนะนำอะไรอ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีหนึ่งพันเจ็ดร้อยคนดูนะครับ คิดถึงมาก คิดถึงเหมือนกัน โอ้ยเสื้อสวยอ่ะเสื้อซื้อที่ไหนอ่ะ เอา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 
ชอบทำอย่างเงี้ยแล้วบอกให้นี่
อะไร
บ่คือบ่คือแบบนี้ไม่คือ
เอาแอป อยากใส่เสื้อแล้ว เอาน้องนอนเสื้ออยู่เหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีหนึ่งพันแปดร้อยคนดูนะครับ แถมให้ออมกี่ตัวไม่มีแถมเลย น่ารักสวัสดีครับ เออใส่เสื้อ ได้ใส่เหล็กสักทีไหมถ้าจำไม่ถูก ได้ใส่เหล็กสักทีไหม จำผิดจำถูกละ อะไรอ่ะคุณขวัญ อะไรได้ได้ใส่เหล็กสักทีไหม เอาเขาเป็นอย่างนี่ สองพันเท่ากับหอมแก้มบัว ไม่แจ้งเตือนอีกแล้วกดติดดาวใน Facebook ไว้นะครับจะแจ้งเตือน ต้องกดติดดาวนะครับเมื่อวานไม่เห็นไลฟ์อุตส่าห์รอดู เมื่อวานติดงานครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ให้ครบ สามพัน คนดู สวัสดีนะครับทุกคนช่วยกดแชร์สารคามวันไหนวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ มาช้าแต่มานะ สวัสดี หนึ่งพันเก้าร้อย คนดูนะครับผมทุกคนครับช่วยกดแชร์ให้ครบ หนึ่งพัน แชร์หน่อยเร็ว ทำอะไรครับพี่กินข้าวครับ สวัสดีครับ หอมแก้มเลยเอี้ย อยากเห็นเล่นเกมใครแพ้หอมแก้มเกมอะไรอ่ะหมายถึงเปิดจัดฟันอะทอดเหล็กนานยัง ทอดเหล็กได้ เจ็ดเดือนแล้วครับ ทอดเหล็กได้เจ็ดแปดเดือนแล้วไม่เคยใส่รีเทนเนอร์เลย ฟันล้มหมดแล้วคุกวัน ฟันมันล้มหมดแล้วเนี่ยไม่ใส่เหล็กเอ้ยไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์เลยสักวันเดียวไม่เคยใส่เลยตั้งแต่เอามาเนี่ย อ๋อใส่วันหนึ่ง แล้วก็หายอยากดูคอนเสิร์ตแล้วรอนะครับวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับจะมีคอนเสิร์ตเปอร์เกรสนะครับแล้วก็สำหรับคนที่สั่งเสื้อไปก็ได้ใส่เสื้อด้วยนี่ ทุกคนครับดูคอนเสิร์ตนะครับทางออนไลน์นะครับดูทางกลุ่มปิด Facebook นะครับใครสนใจราคาบัตรเก้าสิบเก้าบาทนะครับซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ ใครสนใจซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับจะหมดจะหมดเขตวันซื้อบัตรแล้วนะแชร์แล้วจ้าขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอหัวใจรัวๆขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยเร็ว สวัสดี หนึ่งพันเก้าร้อย คนดูนะครับ สวัสดี สองพัน คนดูครับวันนี้มาทัน ขอสามทางหน่อยครับบอก โอเค อยากได้เสื้อแล้วรอครับผม รอตั้งนาน ลอกเช็ดปะเนี่ย
โอ้หน้าเกสสะอาดกว่าหน้าพี่
อุ๊ยดูพูดอืมอืม มีคนส่งคำ